สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องนิตยา ชาแนลบ้าน ส.นะคะ วันนี้เนี่ยก็ค่ะ ก็มีภารกิจนะคะไปกับแม่คนนี้นะคะ มารอติดตามชมนะคะ ว่าเราจะไปที่ไหนกัน แล้วก็ มีรถประจำตำแหน่งด้วยนะคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ 6 โมงกว่าๆค่ะ มารอชมว่าเราจะไปที่ไหนกันนะคะ ค่ะ ถึงแล้วนะคะ จุดหมายนะคะ ค่ะ อ๋อ เวลายังไม่ได้เปิดมาแต่เช้าเดียวนะคะ
อันโลอันเอาอ้อเลย
ใช่ค่ะ
อันทอดทอดเอาเลยมันเลยอันนี้ เขาเอาแต่ถุงเสื้อผ้า
มันจะเป็น ยาวๆไปเลย
อืม
อ๋อมาลัยก็ประมาณ500 ดอก เนาะ
ค่ะประมาณนี้
500 ดอก
ปลูกเองร้อยเองบ่
ไม่ได้ปลูกเองนะคะแต่เรา
แต่ร้อยเอง
เดี๋ยวจะให้ลุงนะ
ไปซื้อเขามาจากตลาดบ่
แม่ค่ะ
นี่นะคะก็เป็น คล้าย
เขาจะไปไหว้
คล้ายวันเกิดคุณแม่สาครใช่ไหม
ค่ะ ค่ะวันนี้เป็นวันคล้ายวันเกิดค่ะ
คล้ายวันเกิดของ
นี่ก็เลยมา
สาครนะคะจริง
ขอพรให้นะคะค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
9 อย่างนะคะอย่างละหนึ่งชุดนะคะ
นี่ก็ จัดเรียบร้อยนะคะ มาลัย
สามชุดแล้วก็
แล้วก็
ดอกไม้
วันเกิดของคุณแม่สาคร
ก็ได้นั่งห่อข้าวต้มยัน4-5 ทุ่มกว่าจะ
สามชุดนะคะ
ตี 1ตี 2แล้วก็ถึงได้
ก็จัดเรียบร้อยแล้วนะคะนี่ก็จะไปไหว้ให้คุณแม่นะคะ
ให้กล้วยมันแดง
ผลไม้สามถาดนะคะคือ
เดี๋ยว
เอากล้องหลัง
เหรอ
หันไปกล้องหลังจะได้ถือให้
ค่ะนี่ก็ เตรียมนะคะของที่จะไหว้นะคะ ตามความประสงค์ของคุณแม่สาครนะคะค่ะ ก็ก่อนอื่นนะคะ วันนี้นะคะ เป็นวันดีนะคะ วันคล้ายวันเกิดของคุณแม่นะคะ นี่ก็ขอ อวยพรนะคะอวยพรให้คุณแม่นะคะ ขอให้ อำนาจนะคะ คุณพระศรีรัตนตรัยปกปักรักษาคุณแม่นะคะ ให้มีความสุขความเจริญนะคะ แล้วก็ขออำนาจนะคะ องค์ปู่ปาริจิตนาคราชปกปักรักษาให้ คุณแม่สุขภาพแข็งแรงนะคะ อยู่กับลูกกับหลานไปนานๆนะคะ คุณแม่สุขภาพแข็งแรงมีความสุขมากๆนะคะ ค่ะ ก็จะไปไหว้ให้คุณแม่นะคะ เพราะว่าวันนี้นิดก็ให้เตรียมนะคะ เตรียมสามชุดนะคะ มาลัยนะคะ อันนี้พร้อมที่จะไปไหว้นะคะศาลพระภูมินะคะ เราก็จะจัด3ชุดนะคะ3ชุดนะคะ
ยกไปทางไหน
เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็จะไปไหว้นะคะ ที่จะไหว้ปู่นะคะ ขอพรให้คุณแม่นะคะ แล้วก็ อีก2ชุดก็ให้คุณลุงนะคะ ให้คุณลุงไหว้นะคะ เพื่อเป็นเกียรติให้กับคุณแม่นะคะ ค่ะ เราจะไปไหว้ขอพรกับปู่ด้วยกันนะคะ ค่ะ
ชุดหนึ่ง
ค่ะนี่ก็จะไปไหว้ขอพรให้คุณแม่นะคะ สุขภาพแข็งแรงนะคะ แล้วก็ที่เหลือก็ไว้ให้ลุงนะคะเนาะให้ลุง
นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเยมินาสการเรนะชยาชยามปาริเจนะคลาดมหาลาพังปเสธิเมนะมานาโคเอริยาเมตโยโพธิสัตโตนะโมพุทธายา โอปาริเจต เพ็นเพียงพระนาโค เตโชนาคไทย ย่อไหว วางเสียน เวียนมาลาหอมหอมกลมพวมบาดาล สมสิงสัก การถวยฟ้า ย่อยืนยังทลังนครบาดาลย่อยืนยังทลังนครบาดาลสุรเสียงไข่ตานสิเสินท่านนาคา โปปาริจิตนิมิตองค์สองงามจำปาดงพงเสือภูมิสถานก็เกิดวิมาน ตำนานนาคเรื่องลือเธอสัจจาแม่นมันมิ่งหมายเสินพระขวัญไทย แพ้หายคุ้มควง องค์นาคหลวงปวงเฮากราบไหว้ ย่อมาลาไม่บ้านไข่จอจีสิริวันทนังนอม ขอมควรโบ ชา ว่ามาเด้อพระควานเอ้ยโอ้โอ้ บัดนี้
กลับแล้วนะคะ เราก็เดินทางกลับแล้วนะคะ เราก็จะเดินทางไปต่อนะคะ นี่ก็ขอพรองค์ปู่ด้วยนะคะ ให้กับคณะนะคะ คณะที่จะไปอบรมโครงการแม่เพื่อแผ่นดินวันนี้นะคะ ให้ ค่ะเดินทางปลอดภัยทุก ท่านนะคะ ค่ะ ค่ะเราก็มาถึงบ้านแล้วนะคะ เพราะว่าเตรียมตัวจะเดินทางไปนะคะ ไปศึกษาดูงานฝึกอบรมโครงการแม่ ของแผ่นดินที่สว่างแดนดินนะคะแล้วนี่ก็ได้ยินแต่ชื่อโครงการนะคะ แล้วก็วันนี้เราจะไปศึกษาดูงานนะคะ แล้วก็ ไปดูว่าเป็นโครงการอะไรนะคะ เริ่มต้นมาจากไหนนะคะค่ะ วันนี้เราก็จะ รู้กันนะคะ แล้วก็ทีมคณะแม่บ้านเราก็ จะเดินทางไปหลายคนนะคะ วันนี้หลายคนนะคะ แล้วก็มารอติดตามชมว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวนี้จะมา อัปเดตให้ชมนะคะ หลังจากที่ไปอบรมโครงการนี้เสร็จแล้วนะคะค่ะ ตอนนี้นี่ก็กำลังจะเดินทางไปกับกลุ่มแม่บ้านนะคะสำหรับคลิปนี้นี่ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชม สวัสดีค่ะ